<laughs> จำได้ป่ะไม่รู้เนี่ย ครั้งแรกที่เราได้เจอกันวันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา ใหญ่โลโซ นักสารสายตาต่อตา โอ้ จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาทีใหญ่ภาษาด้วยใด เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆ เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง โฟ อารมณ์แบบนี้มันหายไป สักพัก เคยมีคนรักก็โดนเขา หักอก เจ็บปวดแทบตายที่ข้างในยังช้ำฟกไม่หาย โอ้ จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆ เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง อู้เย่ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆ เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง พี่ใหญ่โลโซมา <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอเค
ใหญ่ทักทายหน่อยใหญ่
อ่ะทางไหนอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวนะอ่า ก็ยื่นกล้องหน่อย
โอ้นี่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอ้พี่เสกสุดยอดมากครับคนเดียวจริงๆนะครับเนี่ยนั่งอยู่ที่สวนในบ้านเขาเนี่ย
<laughs>
โอ้วันนี้แสดงว่าอารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีร้องเพลงให้คนฟัง
<laughs> ได้ครับ
ใหญ่มาจากไหนเนี่ยวันนี้ ออก
ผมเดินทางมาไกลมากครับ
<laughs> จากบ้านเลยใช่ไหม
จากบ้านเลยครับห่างจากบ้านคุณสามร้อยเมตรนะครับ
ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงไหม
ได้ครับ
ใหญ่ร้องเพลงอะไรดี
อยากจะอ่านคอมเมนต์นะแต่ไม่ได้เอาแว่นมามองไม่เห็นเลยไม่รู้เขาเขียนว่าไง
อ่านต้องขยับได้ขยับได้คอมเมนต์เหรอ
เขาเขียนว่าไงบ้าง
พี่ใหญ่มาดีใจจังครับเขาบอกอย่างนี้อืม
ครับขอบคุณมากครับ
พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ เอาเข้ามาดูกันเยอะๆ
<laughs>
พี่ใหญ่มาแล้ว
เออ นี่ก็ ผมก็ดูจากใน โทรศัพท์เหมือนกันเห็นเสกไลฟ์ก็เลยเอ้ยอะไรเงี้ย
มาดูซะหน่อยใช่ไหม
เออ
มาเยี่ยมซะหน่อยนะ
มาเยี่ยมท่านหน่อย
รู้สึกเรากลับมาเรารักกันมากขึ้นนะ แต่แต่งงานแล้วเนี่ย <laughs>
<laughs> รักรักรัก รักอยู่แล้วรักอยู่แล้ว โอเคโอเค